พ่อแม่ที่ขี้ตกใจอาจทำให้ลูกน้อย ไม่กล้าทำไม่กล้าตัดสินใจใดๆค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กันนมแม่ค่ะ พี่กันเข้าใจอยู่นะคะ เป็นพ่อแม่นะคะบางทีมักจะตกใจเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรกับลูกค่ะ แต่รู้ไหมคะว่าการที่เราตกใจ เสียงดังหรือว่าเกินกว่าเหตุค่ะ อาจจะทำให้ลูกน้อยไม่กล้าที่จะทำอะไรหรือว่าเล่นอะไรเลยค่ะ เช่น ถ้าลูกหกล้มนะคะคุณแม่เฮ้ยลูกเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเสียงดังโวยวายมากๆตกใจมากๆอย่างนี้ลูกก็ตกใจค่ะอ้าวฉันเดินแบบนี้แล้วฉันจะหกล้มแล้วเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่น่าตกใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกก็จะไม่กล้าเดิน ไม่กล้าวิ่งเล่นนะคะ ไม่กล้ากระโดดโลดเต้นตามวัยค่ะ หรือว่าลูกกำลังทำอาหารอยู่แล้วเล่นมีดนะคะทำมีดใช้มีดลูกอย่าอย่าวาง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 อันตรายลูกอันตรายลูกกลายเป็นว่านะคะ ลูกก็จะไม่กล้านะคะ ที่จะจับมีดหรือว่าทำอะไรเลย เพราะว่า กลัวว่าทำแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงค่ะ เพราะเห็นจากปฏิกิริยาแม่ค่ะ ถ้าไม่อยากให้ลูกนะคะ เป็นเด็กที่ไม่กล้าทำอะไรแบบนี้นะคะแม่ต้องพยายามระงับสติอารมณ์พยายามระงับอาการตกใจของตัวเองค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นห่วงลูกมากๆค่ะ แต่เราจะไม่ทำให้ลูกตกใจไปกับปฏิกิริยาเราค่ะ เพราะไม่เช่นนั้นลูกจะไม่กล้าทำอะไรอีกเลยค่ะ คลิปนี้พี่กันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ